โอ้โห จบไปแล้วครับคู่ชิง เอฟ เอ ครับในครั้งนี้ฤดูกาลนี้นะครับ กลายเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กูเดล่าครับผม โอ้โห คว้าดับเบิลแชมป์ได้แล้วนะครับ ดับแมนยูครับ สองประตูต่อหนึ่งในเกมนี้ครับ อือหือ แฟนบอลแมนซิตี้ครับ โอ้ ประกาศศักดาอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลนี้ที่อยากจะคว้าทริปเปิลแชมป์ให้ได้นะครับ โอ้โห บอกเลยครับว่าวันนี้ สู้กับแมนยูแบบหืดจับแต่กลายเป็นฝั่งของแมนซิตี้ที่เฉียบคมแล้วก็ครองบอลอะไรแม่นยำกว่าเยอะเลยนะครับ อือหือ มาได้ประตูตั้งแต่ต้นเกมก็คือเขี่ยบอลครับ เขี่ยบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นฝั่งของอีคายกรูกันครับ ซัดเข้าไป หนึ่งศูนย์ ในช่วง สิบสาม วิแรกของเกมหรือว่าประมาณนี้แหละครับ สิบสอง สิบสาม วิ กุรูกันจะไม่แมนซิตี้นำเป็น หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็สู้กันไปสู้กันมาผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ กลายเป็นฝั่งของแมนยูครับมาได้ลูกจุดโทษนะครับ เหมือนเอาพอลชินี่เนี่ยไปดูจังหวะแฮนด์บอลของแจ็คกลิตนะครับ และกลายเป็นของโอ้โหพอลชินี่เนี่ยเป่าให้เลยนะครับ เป่าให้แมนยูได้จุดโทษนะครับ แล้วบรูโน่ ฟรานเดสครับ สังหารเข้าไปกลายเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วมันดูเลยว่าเกมเนี่ยจะสนุกแน่นอนครับ แลกกันไปแลกกันมานะครับ จบครึ่งแรกครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันเลย แล้วกลายเป็นฝั่งของแมนซิตี้ครับมาขึ้นนำอีกครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ ห้าสิบเอ็ด ครับ นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นคนเดิมครับ อีคายกุรุกันอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้สุดยอดครับกุรุกันวันนี้ถือว่าเหมาสองประตูเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นประตูโทนที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ครับเอาชนะแมนยู สองหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าพอได้ สองหนึ่ง เสร็จปุ๊บเนี่ยแมนซิตี้ครองเกมอย่างเดียวเลยครับ ความแม่นยำความฉาบฉวยอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นฝั่งของแมนซิตี้ที่ชัดเจนกว่า และแมนยูก็มีจังหวะบุกบ้างนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะเด็ดขาดเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สุดยอดจริงครับ วันนี้ต้องยอมใจสำหรับเป๊ป กูเดล่าเขาทำได้ครับดับเบิลแชมป์แล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โหความฝันจะเป็นจริงหรือเปล่าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ เหลืออีกช่วยเดียวก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยู ซี แอล ครับที่เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ รวมไปถึง เอฟ เอ ครับครับ เป๊ปกระโดดโลดเต้นครับ เพื่อนพ้องน้องพี่เอามา มาช่วยกันนะ โอ้โห ถ้าใครได้ดูนะครับ หลังจบเกมนะฮะ โอ้โห สีหน้าของเอริกเทนฮากเนี่ยไม่บอกบุญเลยนะครับ แมนยูผิดพลาดครับ ทำไม่ได้เสียให้กับเป๊ปกูเดล่านะครับ โอ้โห นักเตะทุกคนโลดเต้นครับ กระโดดวิ่งเล่นอยู่ในสนาม ทุกคนต่างดีใจนะครับ มีน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจร้องไห้ รอยยิ้มที่ทำได้นะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีไปหมดเลยสำหรับแมนซิตี้ตอนนี้ครับที่เวมบลีย์ครับทั้งสนามครับกลายเป็นสีฟ้าไปหมดแล้วตอนนี้ฮะกลายเป็นสีฟ้าทั้งสนามครับอืมทั้งควันทั้งผ้าใบสีฟ้าขาวนะครับอืมนักเตะทุกคนดีใจไม่คิดว่าทีมจะทำได้แต่ตอนนี้ทำได้หมดแล้วครับยินดีด้วยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปไปลุ้นสามแชมป์แล้วกันนะ